เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่ากองทุนแบบ Passive และ Active ต่างกันยังไง กดติดตามหากคุณอยากรู้ทริคการบริหารภาษีเพิ่มเติม เริ่มจากแบบแรกก่อนเลยก็คือ Passive Fund หรือกองทุนที่ลงทุนตามดัชนีอ้างอิง เช่น ลงทุนตามดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ของไทย หรือลงทุนตามดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของสหรัฐ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าดัชนีที่กองทุนไปลงทุนตามปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ กองทุนที่เราลงทุนก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ข้อดีก็คือค่าธรรมเนียมถูกมาก เหมาะสำหรับคนที่อยากลงทุนและเติบโตไปกับดัชนีที่เราลงทุนตาม กองทุนลดหย่อนภาษี อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ InnovestX แนะนำทยอยสะสมลงทุนระยะยาวก็คือ กองทุน เค ยู เอส ห้าร้อย เอ็กซ์ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ลงทุนในกองทุนหลักอ้างอิงดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ส่วน Active Fund ก็จะมีผู้จัดการกองทุนที่คอยคัดเลือกหุ้นแทนเรา โดยมีเป้าหมายก็คือเอาชนะดัชนีตลาดหุ้นต่างๆ ที่กองทุนใช้เป็นตัวเปรียบเทียบนะครับ สมมุติว่าปีนี้ตลาดหุ้นโลกปรับตัวเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้จัดการกองทุนก็จะพยายามที่จะเอาชนะตลาดหุ้นโลก โดยสร้างผลตอบแทนให้ได้เหนือกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ ข้อดีก็คือถ้าผู้จัดการกองทุนเก่ง ก็จะสามารถเอาชนะดัชนีตลาดที่ใช้เปรียบเทียบ โดยกำไรของคุณก็จะมากกว่าการลงทุนตามดัชนีครับ แต่ข้อเสียก็คือจะมีค่าธรรมเนียมที่สูงกว่าแบบ Passive เพราะมีทีมผู้จัดการกองทุนที่คอยบริหารพอร์ตการลงทุนให้ตลอดเวลาครับ โดยกองทุนลดหย่อนภาษี อาร์ เอ็ม เอฟ Style Active ที่ทาง InnovestX แนะนำทยอยสะสมลงทุนระยะยาวนะครับ ก็คือกองทุน B Innotech อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ลงทุนเพื่อเอาชนะดัชนีหุ้นเทคโนโลยีทั่วโลกครับ ใครอยากลงทุนกองทุนลดหย่อนภาษีทั้ง Style Active และ Style Passive ที่ InnovestX มีให้เลือกถึง สิบเก้า บลจ.นะครับ